สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเข้าเมืองค่ะวันนี้ มาลินคอนนะคะมา ซื้อเสื้อ อ่า jumper นะคะให้แมทธิวนะคะไป ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเขาจะใส่ชุดเขาเรียกว่าอ่าคริสต์มาส jumper นะคะ ไปโรงเรียนวันอ่า วันที่ สิบเอ็ด นี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าจะจะมีไหมแล้วก็ yeah ตอนนี้ไปจอดรถนะ จอดรถแล้วก็อ่าไปจ่ายเงินนะคะ ค่าที่จอดรถนะคะ เราต้องไปซื้อตั๋วนะคะแล้วก็มาไว้หน้ารถ สองชั่วโมง สองปอนด์นะคะท่านผู้ชม วันนี้หิมะตกค่ะวันนี้ นะคะเมื่อเช้า หิมะตกนะคะ คนก็เดินซื้อของนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็น วันที่เขาหยุดล็อกดาวน์แล้วนะคะ ทุกคนก็ออกมา ช้อปปิ้งซื้อของได้นะคะ What you want to buy me, huh?
This nice one.
This one. อันนี้ charity shop เปิดแล้ว โจรสลัดผัก
Do you want to back now? No.
ฝนตกก็ไม่มีอุปสรรคในการช้อปปิ้งนะคะ ที่เราไปช้อปปิ้งมานะคะตากฝนไปช้อปปิ้งนะก็ได้อะไรมาบ้างนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็ไป ซื้อนะคะซื้ออะไรนะซื้อกางเกงพละนะคะให้แมทธิวแล้วก็ซื้อเสื้อ jumper นะคะเสื้อกันหนาวเนาะ อ่าเป็นกำเสื้อกันแขนยาวกันหนาวไหมพรมนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ ซื้อมาไซส์ค่อนข้างใหญ่นะ เพราะว่าแมทธิวโตเร็วมากนะคะอันนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะคะ อันนี้ จริงๆแล้วแมทธิวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนเนาะ อันนี้ให้ ให้แมทธิวแล้วก็เจสสิก้าใส่ใส่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าแค่ใส่แค่วันเดียวนะคะ ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปอ่าโรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียนแล้วก็ไปใส่แค่ อ่า แค่แค่วันเดียวนะคะ แล้วก็ให้เจสสิก้าใส่ด้วยกันเลยนะ อันนี้ก็เป็นอ่าตัวนี้ตัวเท่าไหร่นะคะ อันนี้ตัวอยู่ตกอยู่ที่ เก้าปอนด์นะคะท่านผู้ชม อ่าดิฉันไปซื้อที่พายมาร์กนะคะ อันนี้นอกก็เป็นเสื้อ jumper ของแมทธิวนะคะท่านผู้ชมสวยดี แล้วก็อ่าเกงพละนะคะ เกงพละของ Adidas ค่อนข้างจะแพง อันนี้ก็ อันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่า แต่ว่ามันไม่มีไซส์ไซส์เล็กกว่านี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปด ปอนด์นะคะ อันนี้เป็นกางเกงพละนะคะ ตัวที่แมทธิวใส่เข้าไปใส่แล้วมันขาดนะคะ ก็เลยได้ซื้อตัวใหม่มาให้เนาะ แล้วก็กางเกงยีนสามีซื้อนะคะ แล้วก็ อะไรอีกนะ ของซื้อของไม่เยอะนะคะ เมื่อวานไปซื้อ แล้วก็แวะไปซื้อร้านเอเชียนะ ซื้อของร้านเอเชียซื้อมะละกอมาแปดสิบปอนด์เดี๋ยวดิฉันจะเอาให้ดูนะ แปดปอนด์นะคะท่านผู้ชมขออภัยด้วยพูดผิดเนาะ แปดสิบปอนด์ แปดสิบปอนด์ไม่มีใครซื้อให้ฉันกินหรอกนะมันแพงขนาดนั้น ดิฉันซื้อมาประมาณแปดปอนด์กว่าๆนะสองลูกเนาะใหญ่เลย ไปงวดแรกนะไม่กล้าซื้อเยอะเพราะว่าเกรงใจสามีไปรอบสองเอามาสองหน่วยเลยค่ะท่านผู้ชม เอามาสองหน่วยเลยนะคะเดี๋ยว เออประมาณโลกว่าๆนะคะเนี่ยเพราะว่าโลนึงมัน โลกว่านิดๆเพราะว่าโลนึงมันหกปอนด์เก้าสิบเก้า หกปอนด์เก้าสิบเก้าก็ตีไปเจ็ดปอนด์แล้วกันนะ อ่าอันนี้มาแปดปอนด์ก็ประมาณโลโลนิดๆนะคะโลนึงแปดปอนด์ ก็ประมาณโลนิดๆนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่า หนักนะคะเนี่ยแสดงว่าอ่าเนื้อข้างในมันจะค่อนข้างจะตันนะคะ ก็คงจะตำได้ประมาณสี่ครั้ง อันนี้ก็คงจะสี่ครั้งนะคะก็คงจะตำได้แปดครั้งนะ ครั้งละหนึ่งปอนด์แล้วก็ผสมอ่ากับแครอทกับโน่นนี่นั่นเอาก็แล้วกันนะ เพราะว่า อาจจะได้ไม่ได้ไปซื้อบ่อยนะคะ แล้วก็ซื้อมะเขือมา อันนี้ก็ประมาณ สองปอนด์กว่าๆนะคะ อันนี้ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ ปกติแล้วสองปอนด์มันก็จะได้แค่สี่ลูกนะคะ แต่อันนี้ก็ได้กี่ลูกเนี่ยนับดูก่อนสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าลูกนะคะสองปอนด์ก็ประมาณ แปดสิบนะคะแปดสิบบาทแปดสิบกว่าบาทนะคะ อันนี้นะดูนะคะท่านผู้ชม อยู่เมืองนอกมาแรกๆดิฉันไม่กล้าซื้อกินนะบอกตรงๆเลยเพราะว่า อ่าเสียดายเงินนะคะเสียดายเงิน เพราะว่ามันมีจะมีอ่าเขาเรียกว่ามะเขือที่เป็นของที่นี่นะคะเป็นมะเขือสีม่วงนะคะมะเขือยาวๆเราก็ซื้อกินได้ก็ลูกละแค่ห้าสิบพีนะคะลูกเบลอนะแล้วก็เอามากินกับอ่ากับลาบกับอะไรได้แต่ว่าอ่ามะเขืออันนี้มันก็มันจะมีรสชาติไม่เหมือนกันนะคะมันจะออกจาก อ่าเป็นนิ่มๆนะคะท่านผู้ชมอ่ามะเขือม่วงนะคะแต่ว่าอันนี้มันจะออกกรอบๆนะคะ ก็เอามาทำอาหาร อ่าพวกอะไรนะอ่า แกงไตปลาแกงอะไรอย่างเงี้ยทำอาหารได้เยอะแต่ว่า แต่ว่าอะไรนะแต่ว่าอ่า ไอ้ไอ้ตัวนั้นอะเอามาใส่มันก็กินได้ไหมมันก็กินได้แต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนอันนี้นะคะ ดิฉันก็ ซื้อมารอบสองแล้วนะคะรอบแรกก็ซื้อมา แล้วก็มาใส่แกงไตปลาแล้วก็เอามาใส่อะไรอีกอะ แล้วก็มาใส่ ปลาร้าทรงเครื่องนะคะ ซื้อมารอบนั้นได้ใส่สองอย่างนะคะ ทีนี้ก็ซื้อพริกมาด้วยนะคะพริกไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่มันสามปอนด์กว่าๆก็ดิฉันเด็ดแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะพริกเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูค่ะท่านผู้ชมพริกสดนะคะพริกสดอ่าเราเด็ดคั่วออกแล้วก็มาล้างให้สะอาดนะคะสะเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วเราก็มาแช่ช่องฟิตไว้นะคะอยู่ได้เป็นปีๆเลยนะคะท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็พวกข่าตะไคร้นะคะข่าดิฉันก็ไปซื้อที่ อ่าอะไรนะเซนเบอรี่นะคะเซนเบอรี่มีข่าอ่อนขายดิฉันก็ซื้อมาแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นนะคะหั่นเป็นชิ้นที่เราจะทำกินนะคะทำกินเดี๋ยวเอามาให้ดูหมดดีกว่า อันนี้ก็เป็นข่าอ่อนนะคะท่านผู้ชม ซื้อมาจากเซนเบอรี่ก็ประมาณสองปอนด์นี่แหละค่ะท่านผู้ชมถ้าดิฉันจำไม่ผิดสองปอนด์ สองปอนด์เท่าไหร่นี่แหละเนาะ แล้วก็มันก็มีขายบางทีดิฉันก็เห็นที่เทสโก้นะคะข่าอ่อนนะ เราไม่ ซื้อมาครั้งละ ห่อนะคะแล้วก็เราไม่ได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วนะคะเราใช้บางทีก็ใช้ นานๆใช้ครั้งหนึ่งนะคะดิฉันก็ซื้อมาแบบนี้นะคะแล้วก็ตะไคร้นะคะตะไคร้ซื้อมาจากร้านจีนครั้งที่แล้วยังไม่หมดเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้เนาะตะไคร้ อ่าก็ ก็คือไม่ได้ใช้แบบบ่อยๆนะคะนานๆใช้ทีมีตะไคร้อันนี้เป็นตะไคร้สดนะคะเราก็มาหั่นนะคะหั่น อ่าเท่าที่เราจะใช้นะคะใส่แกงใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราจะหั่นให้มันเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะคะหรือว่าตามชอบก็แล้วกันเนาะ อันนี้ของพวกนี้แล้วก็เป็นพวก ใบมะกรูดสดนะคะใบมะกรูดสดบางทีเขาก็ทำแช่แข็งมาขายนะ อ่านี่นะคะเป็นของที่ดิฉันซื้อมาเนาะแล้วก็เอามา อ่าเก็บไว้ในช่องฟิชนะคะส่วนมากเขาจะฟิตเอานะคะที่นี่ อ่านี่แหละค่ะเป็นของที่ซื้อมานะคะเมื่อวานตากฝนไปซื้อนะคะ <laughs> ตากฝนไปซื้อตอนแรกว่าจะไม่ไปแล้วแต่ว่าอ่าก็คืออยากไปดูเสื้ออันนี้แหละค่ะให้ให้แม่ติ๋วเพราะว่าไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปไหมวันนี้ อ่า นี่นะคะดู ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปลินคอล์นไหมเพราะว่าเขาเปิด เขาเปิดอ่าล็อกล็อกดาวน์แล้วแล้วก็ได้ไปทำงานนะคะและได้ไปทำงานในที่นี้หมายถึงว่าต้อง อ่าอาจจะไม่ได้ไปฝั่งโน้นลินคอล์นนะคะอาจเวลาไปช้อปปิ้งก็อาจจะไปแค่เกนบราตรงนี้เนาะเกนบรานี่ขี่รถไปประมาณสิบห้านาทีนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าไปลินคอล์นนี่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีนะคะก็คือดิฉันอยู่อ่าบ้านดิฉันอยู่ระหว่างกลางลินคอล์นกับเกนบรานะคะก็เลย สามารถไปช้อปปิ้งทั้งสองทั้งสองอที่ได้นะคะก็คือขี่รถไปไม่ไกลเนาะแล้วก็มีรถประจำทางผ่านทั้งสองเมืองเลยนะจากลินคอล์นไปเกนบรานะคะดิฉันก็อยู่ระหว่างกลางพอดีเลยเนาะเอาละค่ะวันนี้ก็มาเมาส์มอยหอยสังพาไปช้อปปิ้งโน่นนี่นั่นนะคะ อ่า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะคะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามๆดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ